ก็สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนมาพูดคุยในรถกันอีกแล้วเช่นเคยนะนี่หลังจากห่างหายไปการ ทำคลิปนานนะนี่ก็มาดูดีแม็กบรรทุกปาล์มประมาณ3ตันกว่าไปโรงงานจะเป็นไงเดี๋ยวเจอเพื่อนรับชมกันได้เลยเด้อครับ ครับส่วนทรงมันก็ประมาณนี้นะ ห้องอาจจะสั่นๆนิดนึง เอาเดี๋ยวไปพูดคุยกันสักเล็กน้อยนะ หลังจากที่โชเฟอร์ถ่ายคลิป แมคโครตักทลายปาล์มนะไม่รู้มันถ่ายคลิปยาวหรือเปล่า ต้องไปเช็คกันอีกทีหนึ่งนะครับ
รับแล้วกันเอา ไม่ไปรับเอาวะ
โอเคนะมาพูดคุยกันในรถ อันนี้บรรทุก3ตันกว่าๆนะถือว่าหนักมากสำหรับผมนะ สำหรับรถโฟร์วีลนะนี่
หนักจนเมียหัวฟูมัน
ก็อัตราทด ของเจ้า D-Max เนี่ยไม่เป็นสองรองใครอย่างแน่นอน นะถ้ามีติดตามคลิปสั้นเนี่ยก็ผมได้ถ่ายให้ดูแล้วนะครับ บรรทุก3ตันกว่ากับลากแมคโคร4ตันนะโอ้โหสบายนะเครื่องยนต์ 3.0 ลิตร นะกับเกียร์6 สปีดนะ อัตราทดเกียร์1เนี่ย 4.9 กันเลยทีเดียวเชียวนะนี่ก็คือข้อดี ของเจ้า อัตราทดของเจ้า D-Max นะที่เขาบอกว่ามันอืดหนืดหน่วงนี่แหละคือข้อดีนะผมพูดเหมือนเดิมเลย พูดเหมือนเดิม
เจ็บแขนยกแขนไม่ไหวแล้วนี่
เอาสักหน่อยสักหน่อยนะสรุปการทำงานวันนี้นะเย็นนะแม่เจ้า ทีมงานตัดปาล์มเราแบบโอ้โหพี่ใส่ปุ๋ยผิดหรือเปล่า นะครับ ไม่เคยมากขนาดนี้นะ ทีมงานใหม่ตกใจกันเลยทีเดียว ถือว่าใช้ได้
คือเมื่อก่อนมันก็มากกว่านี้นะทุกคนแต่มัน
นะรอบนี้ เมื่อก่อนมากกว่านี้นะทีมงานสมัยนู้นนะเขาไม่ตกใจหรอกแต่ว่าที่ทีมงานใหม่นะ
เขาทำมาเป็นปีแล้วเขาก็ตกใจเลยว่าทำมาเป็นปีไม่เคยขนาดนี้
ตกใจกันเลยทีเดียว ใช่โย
มันโดนช่วงแล้งพอดีไงทุกคน
นะช่วงนี้ผมใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยพิเศษอยู่ตัวหนึ่งก็คือ0038 แมกนีเซียม
บวกแม็ก
บวกกำมะถันนะบวก
โบรอน
โบรอนนะกี่เปอร์เซ็นต์แล้วไม่รู้นะครับ ถ้าติดตามคลิปผมเนี่ยก็จะมีนะที่ผมถ่ายไป นะก็ถือว่าไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยว <laughs> มันเป็นการสะสมอาหารไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวกับปุ๋ย
ใช่ไม่ใช่ใส่ปุ๊บได้กินปั๊บทีอ่ะ
ไม่ใช่เกี่ยวใส่ปุ๊บแล้วได้เลยนะไม่เกี่ยวนะผมบอกตรงไม่เกี่ยวก็คือเราต้องใส่สม่ำเสมอนะปาล์มเนี่ยมันสะสมอาหาร นะ รีโวไปยังดูดิ
ไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ
อือฮึ
ปาล์มเนี่ยมันสะสมอาหารเราต้องใส่เรื่อยๆนะมีโอกาสก็ใส่ไปใส่เล็กๆน้อยๆ ใส่เล็กๆน้อยๆนะ60 0060มั่ง2100มั่งนะครับ0038บ้างนะก็ใส่ขอให้ได้ใส่นะครับ มันก็จะสะสมไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆนะ พอถึงเวลามันก็จะออกแบบ บาลักกักนะ โชเฟอร์ได้ถ่ายตอนที่เอาไมโครตักไปคลิปยาว
ถ่ายสิ
ถ้าถ่ายก็โอเคนะพอดีผมก็โอ้โหยกกันเหนื่อยนะไมโครก็ตักไม่ค่อยเป็น <laughs> ไม่ได้ขับนานนะไมโครจอดค่อนข้างที่จะเยอะนะ ส่วนมากโชเฟอร์ก็จะขับ นี่ ใช้ได้นะ D-Max เห็นไหมแรงนะผมมองว่าแรงนะ แรงในแบบฉบับของ D-Max นะ Revo แรงไหมก็แรงนะใช้ได้ทั้งคู่นะสองค่ายนี้แหละไม่ต้องกังวลไม่ต้องเป็นห่วง นะเกี่ยวกับการบรรทุกหนักนะบรรทุกพืชผลทางการเกษตรนะไม่ว่าจะเป็น Revo D-Max นะ2025 ใช้ได้ทั้งคู่นะครับไม่ต้องดราม่านะ ใช้ดี นะ กูจะพูดอะไรต่อดิพอแล้วนะก็สถานการณ์เนี่ยก็ใกล้จะเริ่มปกติแล้วนะเรื่องราคานะ
ราคาก็เริ่มขึ้นแล้วนะทุกคน
ราคาระหว่างลานกับโรงงานเนี่ยใกล้ จะเข้าสู่สภาวะปกติแล้ว นะ ถ้าใครสะดวกไปขายที่ไหนก็ไปขายที่นั่นนะ ก็ไม่ว่ากัน นะเหนื่อยล้านิดนึงนะอาจจะเบลอๆต้องนึกสักแป๊บ นะแต่เอาเป็นว่าก็ เดี๋ยวมาตอบคอมเมนต์ดีกว่านะ เขาถามว่าดีแม็กเนี่ยจุกจิกหรือเปล่าจุกจิกไหมโชเฟอร์
ไม่อะ
ไม่นะหลังๆมาเนี่ยไม่นะรู้สึกว่าเข้าที่เข้าทางแล้วแต่จุกจิกอยู่เรื่องเดียวนะสำหรับตัว 2022 ของผมที่เจอนะก็คือ
ดิฟล็อก
ปัญหาพวงมาลัยนะ diff lock เนี่ยเคลียร์หมดแล้วตัวใหม่ก็น่าไม่มีแล้วแหละนะครับถ้าได้พัก
พวงมาลัยนะ พวงมาลัยถ้า
พวงมาลัยที่มัน
คือไม่กล้าสลับยางเลยทุกคนเวลาพี่เขาบอกว่าสลับยางไหมอะไรแบบนี้เราไม่กล้าเลยนะเรากลัวว่ามันจะเพี้ยนอีกอะ
เอียง พวงมาลัยเอียงนะพอเราใช้ไปสักพักเนี่ยถ้าใช้อยู่ถนนดำปกติเนี่ยจะไม่มีปัญหานะต้องย้ำว่าจะไม่มีปัญหานะผมมองว่าจะไม่ค่อยมีปัญหาแต่ถ้าไปออฟโรดลุยสวนบรรทุกปาล์มหนักๆเหมือนของผมเนี่ย
แป๊บเดียวแหละ
กรณีที่ดิ้นดึงซ้ายดึงขวาดึงซ้ายดึงขวาเล่นๆไม่ได้เล่นแหละเอาจริงนะ มันก็อาจจะเพี้ยนได้นะเพี้ยนง่ายกว่าเจ้ารีโวนะ เนี่ยก็คือหนึ่งสิ่งที่ยังจุกจิกอยู่นะตัว25ก็น่าจะแก้แล้วมั้งนะ22เนี่ยมันก็ยังเป็นอยู่
แต่พวงมาลัยนี่มันเป็นมาตั้งแต่นานมาเลยนะตั้งแต่พวงมาลัยดังเก๊กๆแล้ว
นะ เป็นตั้งแต่ 20เป็นตั้งแต่20นะครับ20เนี่ยก็พวงมาลัยดังเขาแก้ไปนานแล้วนะของเรา22เนี่ยไม่เป็นแล้วนะพวงมาลัยดัง นะแต่มันก็ยังเพี้ยนอยู่นะก็คือถ้าออฟโรดเยอะๆเนี่ยมันก็จะเอียงนะบางทีก็จะเอียง ต้องเซียนจริงๆนะถึงจะตั้งศูนย์ หน้าของเจ้า D-Max ลงนะ ต้องเซียนจริงๆถ้าขนอมเนี่ยร้านประจำของเราก็ ร้านขนอมยางยนต์นะไปติดต่อเจ๊ได้นะ เจ๊ใจดีนะมีรถไหม
ไป ไปเลย
โอ้โหนี่ เห็นไหมถ้าอัตราทดมันเยอะในเกียร์หนึ่งเนี่ยมันก็จะกระชากตัวไป
มันพุ่งล้าวได้นะทุกคน
นะ ใช่มันพุ่งลาไปมันอัตราทดมันเยอะไงแต่ว่ารอบมันมาช้ามันก็จะนวงนวงอมอมนะเขาว่านวงนวงอมอม
<laughs> มันปืนแล้ว
<laughs> มันก็จะช้าๆมันเหยียบแล้วมันไม่ไปมันจะน่าแต่ถ้ารีโวเหยียบแล้วก็วืนไปเลยแบบนี้
เนาะ อืม
นะ มันก็ช่วยได้นะรีโวอัตราทดน้อยกว่านะ แต่ว่ารอบมาไวก็ช่วยชดเชยลดหลั่นกันได้นะครับ นี่เห็นไหมลานเทก็4.3 บาทแล้วนะครับใครสู้ได้ก็เอานะ
อืม
โดยปกติเนี่ยสมัยก่อนผมก็ส่งโรงงานอยู่แล้วนะครับ ก็สะดวกร้านก็ได้เหมือนกันนะซื้อได้นะร้าน
ถ้ามีเวลานะก็ส่งโรงงานได้นะเหมือนเราอะนะแต่บางครั้งถ้าเราไม่มีเวลาเหมือนเมื่อก่อนเราห่วงเที่ยวเราก็ให้พี่เขาที่ร้านอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันก็แบ่งปันกันนะ
นี่เรากลับมาแล้วนะ เราจะกลับมาเฉิดฉายอีกครั้ง
เพราะว่า ถ้าไม่ได้สักทีไม่ดีขึ้นเลยหมายถึงว่าถ้าแม่ไม่ด่าสักทีว่ามึงไม่คิดจะทำงานกันบ้างอะไรแบบนี้ก็จะไม่ดีขึ้นนะทุกคนก็ต้องโดนด่าบ้างอะไรบ้าง <laughs> ขี้ค้านมานานนะ
นะ เหนื่อยหน่ายมานานนะเบื่อนะแต่ตอนนี้ก็
ตอนนี้ก็เบื่อไม่ได้นะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวผ่อนรถเดี๋ยวค่าปุ๋ยนะแล้วเห็นว่าปุ๋ยจะทยอยขึ้นอันนี้ไม่รู้จริงไหมนะแต่
เพราะว่าหนี้สินรุงรัง สงคราม
เขาบอกว่าเพราะสงครามนะอันนี้
อิรักอิหร่าน
นี่ก็ไม่แน่ใจนะเพราะแต่ว่า
ไม่โจน แต่ว่าขึ้น
ส่วนใหญ่ข้อมูลไม่เคยพลาดนะทุกคนที่ว่าทางร้านเขาจะแจ้งเราไม่เคยพลาดเลยนะเหมือนปีนั้นที่เขาแจ้งตอนแรกเขาบอกว่าจะขึ้นมันก็ขึ้นจริง2100แม่งขึ้นมาตั้ง600ทีนั้นนะ
นี่ได้หัวข้อพูดแล้วนะเดี๋ยวจะพูดสัก15
ขึ้นมาแค่ตาย
นาทีนะกี่นาทีแล้วนะ
อืมเจ็ด
7ใช่ไหม
อืม
ก็คือจะพูดเรื่องปุ๋ยนะไม่เข้าใจว่าประเทศไทยผลิตปุ๋ยไม่ได้หรือเปล่าเป็นเพราะอะไรหรือว่าเพื่อนบ้านเราเนี่ยผลิตได้ไหมลาวเวียดนามเขมร <laughs> กูจะโดนว่าเขมรหน้าพม่าเนี่ยผลิตได้หรือเปล่า และเรื่องปุ๋ยทำไมเราต้องไปเอาถึงอิรักอิหร่านอิสราเอลอะไรพวกนี้นะต้องไปผลิตที่ทะเลเดดซีนะสีดงสีแดง
มัน
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะต้องนำเข้ามาตลอดเลย
0060 ไม่มีไหมอ่ะ
นะยูเรียก็ต้องผลิตจากกากน้ำมันอะไรของมันก็ไม่รู้นะบ้านเราทำไม่ได้หรือเปล่าหรือว่ายังไงไม่มีการส่งเสริมไม่มี
มันไม่มีไหมอะเธอ เออ ถ้ามีเขาคงจะทำแล้วล่ะเธอเอ้ย
นำเข้ามาถูกกว่าหรือเปล่าหรือว่ายังไง
ปุ๋ยนี่เราไม่มีข้อมูลเลยนะไม่มีความรู้ด้านปุ๋ยเลยนะ
มันมีนะแหล่งโพแทสเซียมก็0060นะคุ้นเคยกันดีก็แหล่งลาวก็มีนะคุยมีโอกาสได้คุยกับพี่ที่ร้านปุ๋ย
เหรอ อะไรดังอ๋อรถมอเตอร์ไซค์
ที่เรา เอาเปล่าๆเอาเปล่าๆเอาบ่อยๆนะไปเชื่อเขาบ่อยๆเนี่ยเขาก็บอกแหล่งที่มานะต้องนำเข้าจากนู่นนะใน
เหรอ
TikTok ก็มีนะของบริษัทเขาก็นำเข้ามาเป็นเรือไม่บ้านเรามันทำไม่ได้หรือเปล่าปุ๋ย มันน่าจะทำได้เราใช้เยอะนะ เรื่องปุ๋ยเนี่ย นะแหล่งไม่มีเหรอหรือว่าไง ทำได้ไหมนะไม่มีใครวิจัยเกี่ยวกับเคมีอะไรพวกนี้เรียนฟิสิกส์เคมี เนี่ยลองคอมเมนต์หน่อยนะว่า เอามา ทดแทนกันได้ไหมนะ
หรือว่าเพราะว่าเขา
ลดการนำเข้าอ่ะ
นำ เผื่อว่าเราส่งออกอะไรไปขายเขาแล้วแลกกันเราต้องซื้อปุ๋ยเข้ามาก็ไม่แน่เนาะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าถ้าเราทำเองได้มันก็ดีหรือเปล่านะ
ประเทศต่างประเทศอะนะ นะ มี
อย่างยกตัวอย่างน้ำมันนะน้ำมันเดี๋ยวเขาก็มีปัญหาเกี่ยวกับน้ำมันนะสงครามโลกก็น้ำมันขึ้นอะไรอีก นะเราก็ผลิตB100ใช้ได้ เห็นไหมสมมุติว่านะ อนาคตถ้ามันเกิดสงครามใหญ่โตมโหฬารเกี่ยวกับโลกอะไรพวกนี้นะน้ำมันดีดตัวแพง แล้วก็ผลิตไบโอดีเซลใช้กันเองได้ไม่ต้องไปพึ่งพาคนอื่นนะพวกนี้นะ
แต่ น่าจะไม่มีหรอก
นี่ผมคุยในฐานะที่คน ไม่รู้นะว่ามันทำได้หรือเปล่าปุ๋ย เพราะว่าถ้าโพแทสเซียมเข้มข้นก็คือการเผาไม้ นะแต่ว่าควันอีกนะฝุ่นควันอีกนะก็คือเผาไม้เอาน้ำขี้เถ้ามากรองที่เขาเกษตรพอเพียงเกษตรอินทรีย์แล้วพวกนี้นะ ก็จะได้โพแทสเซียมเข้มข้น
น้ำส้มควันไม้นั่นเหรอ
ไม่ใช่นี่จะได้โพแทสเซียมมาเลย
ปุ๋ยไม่เลยจากการเผาไม้
มันจะเป็นโพแทสเซียมน้ำอะไรไม่รู้เหมือนกันนะเข้มข้นนะแต่ต้องใช้ปริมาณเท่าไหร่มันคุ้มหรือเปล่านะทำไมบ้านเรา
อ๋อ
เรียนฟิสิกส์เคมีไปทำไม
ไม่รู้ว่าฉันไม่ได้เรียน
ถ้าไม่เอามาปรับ เนี่ยอยากให้
ทำยากเดี๋ยวส่งลูกไปเรียนด้วยฟิสิกส์เคมี
เรียนไปก็ไม่รู้เรียนทำไมมา
ส่งลูกไปเรียนแล้วแหละเผื่อจะได้ผลิตปุ๋ยเอง
นะตัวไหนที่มันใช้กันได้มันก็ดีนะผมมองว่าไม่ต้องมานำเข้าแม่งโอ้โหนำเข้าเป็นเรือเป็นไม่รู้กี่ล้านตันโอ้โหที่เขาในแอป
เนาะ
TikTok เขาโอ้โหเยอะนำเข้ามาเยอะมากเราทำเองได้หรือเปล่านะแต่ทำไม่ได้ก็แล้วไปนะ แต่ผมก็ไม่รู้นะ เหมือนร็อกฟอสเฟตนะเหมือนร็อกฟอสเฟตบ้านเราผลิตได้นะแต่ว่าคุณภาพมันก็ นิดนึงนะ เพิ่มความเข้มข้นให้มันได้ไหมลดการนำเข้าได้ไหมอะไรพวกนี้นะอยากให้แบบ พึ่งพาตัวเองอะไรพวกนี้ นะเรามุมมองเกษตรกร นะ <laughs> ทำได้ไหมโชเฟอร์ความรู้มีไหมมึงเรียนจบสูงกว่ากูนะมึงจบป.ตรีมึงให้ความรู้กูหน่อยดิเรื่องเคมีภัณฑ์อะไรพวกนี้
ไม่ ไม่เคยเลยกูเรียนบัญชีสัตว์เคมีภัณฑ์กูก็ไม่รู้หรอก
นะต้องถามพวกศาสตราจารย์
กูซื้ออย่างเดียวเมื่อก่อน
พวกศาสตราจารย์เกี่ยวกับเคมีเฮ้ย
กูซื้ออย่างเดียวอะไรหน้าเหมือนปุ๋ยก็กูซื้อมาใส่ปาล์มหมดเลยฉีดทางใบก็ยังเคยแล้ว
ซื้อใส่หมดนะ
<laughs> อะไรที่เขาว่าปุ๋ยกูซื้อมาใส่หมดแล้วก็แม้แต่ฉีดทางใบปาล์มยังเคยแล้วนะทุกคนสมัยที่ว่า
มาที่ก็มีนะยังมี
เออ
แล้วก็มันจะมีปุ๋ยที่ใส่ถุงเล็กๆนั่นแล้วเอาไปใส่โอ้โหกูใส่เป็นตันที่ดูใส่ปุ๋ยซองเล็กๆมันจะได้เหรอได้หรือเปล่าบางคนได้นะบางคนได้ผลผลิตผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะไม่กล้าพูดเยอะ
เออ ไม่ บางทีมันถึงรอบของมันมันก็ต้องได้เหมือนอยู่ๆของเรามันได้อะดูอะ
มันได้เหรอ แต่ทางร้านเกษตรเคมีภัณฑ์นะที่เขาว่าลดการใช้ปุ๋ยแล้วก็มีปุ๋ยกระสอบถุงแค่นี้ตักต้นละ1ช้อน
ไม่เกี่ยว ฉันบอกเธอแต่เธอเริ่มซื้อแล้วว่าไม่ได้ผลแต่เธอก็จะซื้อมาใส่
ก็ลองไงลอง สรุป
สรุปก็คือมัน
ร้านเกษตรเขาไม่แนะนำมันเป็นไปไม่ได้นะปริมาณ
ใช่งั้นเขาก็ไม่ยก50 โลแล้วก็ยกโลเดียวไม่ดีเออ
เขายก1 กิโลตักใส่ช้อน
เออใส่ช้อนนิดเดียวไม่ดีเออ
10 ต้นอะไร
มัน
ได้ผมว่า
ไม่ใช่ขาดโบรอนนะ
นี่ผมนำเสนอเฉยๆนะไม่ได้โจมตีใครนะแต่ว่ามันได้เหรอ กูใส่เป็นตันเลยกูยังไม่ได้กว่าจะได้เป็นทลายเยอะมาขนาดนี้ใส่เป็นไม่รู้กี่
แสนบาทนะ
กี่สิบกระสอบอะคิดดูโอ้ ไม่จ้า คือแบบ บางทีมันก็ต้องคิดเหมือนกันนะ น่าคิดน่าคิดทำได้ไหมโชเฟอร์ไม่ได้
ไม่รู้เหมือน
ว่านะไม่น่าได้ นะลดการใช้ปุ๋ย
แล้วก็อยากฝากถึงรัฐบาลเมื่อไหร่จะออกสักที
มึงจะบ้าแล้ว
รัฐบาลอุงอิงออกไปทีเถอะ
รอดิ รัฐบาลไทยหัวใจเขมร
เออ
เราลุง
นายกไทยหัวใจเขมรนะ
ตู่ต้องกลับมา
เราบอกว่าช่วยออกไปทีเออ
แปลกๆนะประเทศบ้านเราอะไรของมันก็ไม่รู้เหมือนกัน
ช่วยไปให้หมดเทียพวกหนักแผ่นดินที่คุณรำคาญ
ศึกในยังไม่ทันสงบนะศึกนอกก็เข้ามากระทบอีกแล้ว
ก็เป็นกำลังใจให้ผู้ชุมนุมนะรักประเทศไทยด้วยนะคะ
เรารักเมืองไทยเราอยู่เมืองไทยละไป
เราติดงานนะไม่ได้ไปนะ แต่ใจก็ไปช่วยอยู่นะ
มันก็
ส่งแรงเชียร์แรงใจนะ
ผมเชื่อมั่นในความดี
นะ
นะประเทศเราก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะ
นะไอ้ไม่ดีก็
ไม่ดีคงอยู่ไม่ได้มาถึงนี้เลย
ตกทะเลไปได้เลย เออตกคอตกทะเลไปได้ไอ้ที่ไม่ดีนี่ไปเลยตามพ่อไปก็ได้
พอเงียบ
<laughs> มันบางทีมันของขึ้นนะทุกคนพูดเรื่องการเมืองไม่ได้นะ
พูดเลย พืชผลทางการเกษตรตายหมดนะ
ตายหมดแม้แต่ทุเรียน
นี่เรายังพอประคองตัวไปได้นะทุเรียนนี่แม่งหน้ามืดนะ
แม้แต่ทุเรียนเนี่ยก็เพิ่งดีดขึ้นมา โลละ100ทุกคนบางที AB โล100แม่งเอ้ยแม่ง มันเกินไปบางทีนะ หลายๆอย่างเหมือนข้าวอะไรเนี่ยคือทุกอย่างแล้วเห็นว่าข้าวตอนนี้ไอ้แมงอะไรไม่รู้นะมันก็กินรากกินอะไรหมดนะชาวนาก็ลำบากมากนะตอนนี้
ระบาดอยู่
ก็เห็นใจทุกคนนะทุกคนเห็นใจทุกฝ่ายเลยนะคะตอนนี้
ราคาก็ไม่มี
ปาล์มยาง
โดนแมงกินอีกนะ
ก็เหมือนกันนะ
คนเขา
ช่วงหน้าแล้งอุตส่าห์ไม่ปิดเขาเรียกว่าไม่ปิดหน้ายางอยู่แปลงนึงนะแม่งขายได้โล25 บาทเจ็บหัวเลยทุกคนแบบมึนเลย
แพง
คือช่วงหน้าแล้งมันต้องราคาดีนึกออกไหมปกติยางพารานะเพราะว่าเขาปิดหน้ากันหมดนะของเรามันมีแปลงหนึ่งเราไม่ได้ปิดเพราะว่าเห็นมันจะโค่นแล้วไง ก็โอ้โหเลย รัฐบาลคุณเนี่ยบริหารล้มเหลวมากๆเลยปล้ำแต่เรื่องชายแดนนั่นแหละมึนจริง
เรื่องลุงตู่แล้วว่า
เรื่องชายแดนมันต้องเป็นเรื่องของทหารไม่ใช่เรื่องเป็นของเรื่องของคุณนะไม่ต้องทำท่าเขาบริหารประเทศได้ดีแต่มึงอะเออจบเอาเรื่องอื่นเถอะ
แม่งจะโดนวะ ไม่เกี่ยวกับผมนะโชเฟอร์พูดนะ
เออฉันพูดเองแหละเพราะฉัน
ผม ก็มีคนด่าเยอะนะก็เข้าใจ
คือประชา คือฉันไม่ได้เลือกเธอมานะ ฉันไม่บอกหรอกฉันเลือกใคร
อะไรนะเลือกพิซซ่าแต่ได้อะไรพิสดารมาคนนั้นเอ้ยทำมา
เราไม่ได้เลือกเธอมานะเสนอมาจริงๆเลยนะ
นะ เราก็ทำปาล์มก็พอไปได้นะพอไปวัดไปวาได้พอยัง
เออ ก็ขอให้ไปจากประเทศไทยได้สักทีเถอะนะ
พอแล้วมั้งถือว่าโดนอีกเว้ย นะแต่เอาเป็นว่าเนี่ย D-Max นะดีในแบบฉบับของ D-Max นะ Revo ดีในฉบับของ Revo ก็แล้วกันนะไปออก D-Max Revo แล้วไม่ต้องโจมตีกันเยอะนะผมก็ใช้ทั้งสองนะไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอนะ ดีทั้งคู่นะดีคนละแบบ
นะ
แม่งโจมตีแม่งดราม่าแม่งคนขับโตโยต้าก็แม่งโตโยต้า คนขับอีซูซูก็แรง คนขับมิซูก็มิซูช่วงล่างดี
มันก็ธรรมดา
ธรรมดานะ มันก็ผมเริ่มเพลาๆแล้วเรื่องนี้เพราะว่า
เริ่มไม่แรงแล้วใครจะว่าอะไรก็ว่าไปนะ ช่วงนี้มัน
สุดท้ายเราก็ต้องหาตังค์ก่อนนะ
สุดท้ายมันก็แรงตามตังแล้วก็พังตามตีนนะเห็นมาเยอะแล้ว
ใช่ ก็ขับในความไม่ประมาทเหมือนกันบางคนก็ว่าแม่งเครื่อง 3,000 กูว่าแรงแล้วก็ยังไปจูนกันอีกนะยังไปใส่ยังไปดันกันอีก ก็ไม่อยากจะนั่นนะครับแต่ว่าดูดิร้านที่เขาจูนร้านที่เขาขายของแต่งนะเนี่ยมันรวยนะแล้วคุณรวยขึ้นหรือเปล่า คุณรวยไหมแต่งแล้วรถรวยไหม
เออถ้าเหมือนกับว่าไปจูนไปทำแล้วไปสนามแข่งได้ตังค์ก็ไม่ว่านะแต่อันนี้แม่ง
เออ ไม่ว่านะ แม่งเสียตังค์แล้วก็ยังพังเสร็จแล้วก็
แล้วก็ ความเร็วนี่
ผ่อนไม่หมดอีกบางคนไม่อยากจะว่าเลยแม่งแต่ว่า
แล้วก็ความเร็วด้วยบางคน
ตื่นสักทีเลยชาวไทย
ก็คือความเร็ว
เอาพอดี
ตำรวจมันก็ให้แค่120มันก็ไม่ถึงอะแล้วมันจะทำไปทำไมอะ
มันจะทำแรงทำไมนะไม่เข้าใจ
ปกติก็เหยียบถึงแล้ว 120นะทุกคนนี่เมื่อก่อนนะ
กูว่าต้องโดนลานจูด่าแน่
เมื่อก่อนเราก็เคยหลงผิดนะ เมื่อก่อนนี่ คุณผู้ชายของเราก็ชอบมากเหมือนกันนะ
ชอบเหมือนกันนะเราก็เคย
ก็คือแบบอุด EGR มั่งอันโน่นอันนี้อันนั่นคือทุกคน
แม่งคือการตลาดไอ้เหี้ยไม่เหี้ยแล้วมึงขับ
คือโดนมาเยอะทุกคนก็เลยพูดได้
เข้าศูนย์จบนะมันทำของมันเองนะเมื่อก่อนต้องน้ำมันเครื่องพันก็คือศูนย์เนี่ยผม
ฟลัชชิ่งฟลัชชิ่งเนาะก่อน
ฝัดชงฝัดชิ่งเหี้ย
ต้องน้ำมันไนโตรพลัสอะไรโชว์พระเอ
น้ำมันต้องเชลต้องพันนู้พันนี้ต้องดี
ฮ่าย
สุดท้ายแม่งพังสุดท้ายกูของรถกูก็ไม่ได้ดีขึ้นมันก็ต้องขายไปซื้อใหม่
สุดท้ายมันก็เกี่ยวกับสภาพของรถนะทุกคนมันไม่ได้เกี่ยวกับการดูแลบำรุงรักษาอะไรอย่างนี้เยอะนะ คิดว่า
เข้าศูนย์ถ้าเป็นอีซูซุโตโยต้าเข้าศูนย์เลยไม่ต้องสนใจ
เออ เรา คือเราคิดว่านะถ้าเครื่องมันไม่พังมันก็ไม่พังนะลืมถ่ายมันเครื่องสองก็ไม่พังในสุดก็ไม่ใช่ของแม่ฉันเอง
บางคนก็รักที่ตายนะรักรถต้องใส่นู่นใส่นี่ใส่ Liqui Moly ใส่พันนู่พันนี้ต้องบำรุงหัวชงหัวฉีดหัวกันอะไรก็ไม่
ก็คือมันจะว่าตัวเองนะทุกคนมันจะว่าตัวเองนะ
เคยผ่านมาแล้วนะก็คือมันไม่มีประโยชน์นะเอาเวลาไปโฟกัสกับชีวิตดีกว่านะรถพังแม่งก็ซื้อใหม่นะซ่อมไม่ได้ก็ซื้อใหม่ นะเข้าใจนะแต่ว่าบางคนก็ลำบากก็เข้าใจนะแต่ว่ามันเป็นสัจธรรมของชีวิตนะมันมีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดา
สาธุนะจ๊ะ
มันไม่ไหวมันก็ต้องปล่อยมันไปเหมือนผมเนี่ยนี่เหมือนดีแม็กคันนี้ใช้ไป
ก็คือ
เอาตั้งไว้สัก10 ปีนะมันอยู่ถึงเปล่าถ้าไม่ถึงไม่ขายซื้อใหม่มันก็เปลี่ยนไปเรื่อย
เพราะว่าเราซื้อมาใช้ไม่ได้ซื้อมาซ่อมนะทุกคนอันนี้คือไม่เกินจริงนะคำนี้เพราะว่าเมื่อก่อนคุณบอกสิเมื่อก่อนคุณใช้รถแล้วก็ต้องซ่อมอะไรเมื่อก่อนเจนเก่าเจนเก่าพูดถึงเจนเก่าดิของเรา
ดู คันไหน มีหลายคัน
อีดำก็ได้อะ
ฟอร์ดอะ
ดำเก่ากว่านั้นอีกเท่าไอ้เท่าดำนู่นดำนู่น
มาด้า
เออ
ก็คือดูแลดีให้ตายถ้าของมันไม่ทนดูแลดีให้ตายไงมันก็พังนะผมบอกแค่นั้นแหละ
คือเมื่อก่อนร้านแถวบ้านรู้จักหมดอะ
มึงอย่าไปนั่นเขามากเยอะ
ร้านแถวบ้านจะรู้จักผู้ชายคนนี้หมดเลยนะเพราะเขามีรถเก่าแล้วพอจะทำงานทีเขาจะเอารถไปซ่อม
อ๋อมาด้าเก่า
ลูกหมากหลุดไอ้นู่นหลุดไอ้นี่หลุดคือรถเก่าอะทุกคน
มันต้องการตามกาลเวลานะรถ
มัน ใช่
มันจะใช้แบบ
มันไม่ได้เสียค่าซ่อมมันไม่ได้เสียค่าผ่อนเนี่ยมันต้องเสียค่าซ่อมมันสลับกันนะทุกคน
มันเสียเวลา
เออมันเสียหลายอย่างเดี๋ยวเอาลูกหมากตัวนี้เสื่อมเดี๋ยวโอริงเสื่อมเดี๋ยวอะไรไม่รู้ทุกคนจุกจิกคือ ทุกวันต้องมารับมันที่ร้านซ่อมรถทุกวัน
ใช่รถเก่าเสียนะคนเก่าๆรถก็เก่ารถเก่าทำไมมันยังซ่อมได้ทำไมไม่ซ่อม นั่นก็คือมันเสียเวลานะเอาจริงๆแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดนะในชีวิต สำหรับผมนะก็คือเวลา นะเวลาเนี่ยมันไม่อาจย้อนกลับมาคืนได้เลย
คือตอนเราอายุน้อยๆเราไม่ได้สนใจอะนะเรื่องเวลาแต่พอเราอายุเริ่มเยอะขึ้น
มันเราก็แก่ไปเรื่อยๆแก่ไปเรื่อยๆ มีลูกเมีย
นี่แป๊บๆมากลางปีนะทุกคนดูสิ2025อีหมดแล้วล่ะทุกคนมากลางปีแล้วล่ะ
จะเป็นปีแล้วเห็นไหม
แป๊บเดียวนี่
เราอย่าไปใส่ใจมันต้องบำไม่ในโซเชียลมีเยอะมากเลยต้องบำรุงนั่นนั่นมันนี่ต้องใส่ลูกไอ้เหี้ยอะไรก็ไม่ก็ไม่รู้
แล้ว
ต้องบำรุงไอ้ยางข้างในเครื่องกูว่าแม่งดอกกูขายซื้อใหม่ไม่ดีเลยเหี้ย
เนี่ย แล้วก็พูดแล้วก็พูดแล้วทุกคนวันนั้นนะโดนหลอกเรื่องไอ้น้ำยาเช็ดกระจกนะกูบอกแล้วอย่าซื้ออย่าซื้อโง่ชิบหาย
น้ำยาแก้กระจกไอ้ของออนไลน์
โง่ชิบหาย
ไอ้เหี้ยของออนไลน์แม่ง
คือทุกคน
เอ้ย
ฉันนั้นเข้าไปดูรีวิวแล้วใช่ไหมแล้วฉันเห็นเนาะคนที่ให้หนึ่งอะเยอะมากเลยฉันบอกมาแล้วว่าอย่าซื้อเลยเธอโอ้ยดูแล้วมันดีมันดีว่ะทุกคนเชื่อไหมในดูจกนะดูจกนะ
คือแบบ คราบนะ
ทุกคนดูจกนะทุกคน
ปัญหาของผมก็คือมันเป็นคราบหินปูนนะแล้วมันจะมีสเปรย์โฟมนะกระป๋องสี ไอ้อะไรนะสีฟ้าสีน้ำเงินฉีดแล้วมันล้างได้เลยนะไอ้พวกของจากประเทศจีนนะมึงฉีดแล้วก็เช็ดมึงออกแวววับไอ้เหี้ยเอามาใช้จริงบัดซบใช่ไหมมันออกอีกเดียว
คือ
คือแบบไอ้อย่าลังก้าเลยบอกอย่างเดียวของออนไลน์เนี่ยอนาคตอาจจะไปไม่รอดนะการตลาด
การตลาดเขาเรียกว่าการตลาดทั้งนั้นแหละคุณ
มันใช้ไม่ได้จริงเนี่ยผมมองว่าอยู่ได้ไม่นานแม่งกระป๋อง200กูฉีด2คันหมดเลย
แล้วคุณก็ดูรถของเขาแต่ที่เขามาขายที่ประเทศไทย
มึงดูดิยังเป็นคราบไอ้หินปูนเลยเหี้ยขี้หยกทั้งเพนะแม่งต้องไปล้าง
อย่าหัวร้อนนะฉันห้ามแล้วไม่ฟังเองอย่ามาหัวร้อนนะฉันถีบเลยนะ
คือ พอฝนตกเนี่ยมันจะเป็นคราบหินปูนของผมเนี่ยดีแม็กแต่บางทีเราไม่ได้ล้างนะรถใช้งานนะมิวเอ็กก็เป็นนะ
คือมันเคี่ยว ทุกคนคือมันเคี่ยวฉันประมาณสักเดือนหนึ่งได้แล้วทุกคนเรื่องน้ำยาไอ้เนี่ยฉันก็ทำว่าลืมเออนะ
คือบัตรซบจริงๆที่ไปฉีดโฟมเนี่ยไม่ต้องไปซื้อนะแม่งบัตรซบนี่
สุด มัน แล้วมันแบบทำริษฉันนะทุกคนมันทำริษฉันว่าให้เมื่อไหร่จะซื้อสักทีนี่ซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อได้สั่งนี่ตั้งนานแล้วฉันบอกโอเคกูซื้อให้แล้วถ้ามึงอย่าบ่นนะฉันซื้อให้มัน2 ขวดนะทุกคนรู้สึกว่า
ขวดเดียว
เอาซื้อมาลองขวดเดียว
200 กว่าบาท
แถมผ้าผืนนึงแล้วผ้านั้นคือแม่งเอ้ย
ไม่เสียดาย ผ้าโคตรกากเลยนะของออนไลน์เนี่ยอนาคตผมว่าน่าไปไม่รอดนะถ้าของไม่มีคุณภาพจริง
แต่เหมือนบางร้านก็ดีนะเหมือนบางร้านที่เขาตั้งใจทำผลิตขึ้นมามันก็ดีนะบางอย่างเหมือน
บัตรซบนะ ไอดีก็ดีไปดีมันไม่ต้องร้อนตัวนะแต่ไอ้ไม่ดีก็เราก็ต้องทำใจอ่ะ
ใช่ดีก็ดีไปแต่ว่าไอ้เนี่ย ไอ้ชิบหายเนี่ยทุกคน
ไอชิบหาย มึงดูดิคราบกระจกดูมซูมเลยยังอยู่เลยคราบไอหินปูนมันขี้หยกชิบหายเหี้ย
นี่นะทุกคนดูดิ นี่ ถ้ามันต้องไปต้องอยู่ที่มืดถึงจะมองเห็นชัดนะทุกคนแต่นี่ก็มองเห็นบ้างใช่ไหมนี่
มันโอ้ย
คือมันเป็น
หน้าเหี้ย
อย่างนี้ทุกคนคือไอ้คนนี้ก็คือทาสการตลาดนะนี่ดูนะ
ไม่ใช่ทาสการตลาดนะคือมันไม่รู้จะทำไงออกแล้วกูไม่รู้จะซื้อน้ำยาอะไรมาขัดแล้วไอ้คืราบหินปูนกระจกเนี่ย
ค อมันยังดีอย่างนึงนะคนคนนี้คือมันสั่งไอ้พวกออนไลน์ไม่เป็นนะทุกคนแต่มันต้องให้เมียสั่งให้นะถ้ามันสั่งเป็นนี่ก็คือเอาตะชิบหายไว้ฟง
นั่นแหละต้องระวังนะของออนไลน์มันของแบบของคุณภาพต่ำเนี่ยเยอะมาก
โอเค 21 นาทีได้ปิดคลิปไปหน่อย
21เลยเหรอ อย่างนั้นนะบลาเดด่าถึง นั่นมันจริงนะมันเรื่องจริงๆนะแม่งโคตรเสียอารมณ์ยิบหายเลย
เอาพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
มึงบอก 500ก็ได้นะถ้าฉีดออกนี่กูก็ซื้อนะไอ้เหี้ย
เออพอแล้วพอแล้วปิดคลิปเถอะ
โอเคนะสรุปท้ายคลิปนะก็ปาล์มนะแน่นอนคุณต้องใส่ปุ๋ยสม่ำเสมอนะไม่ใช่ว่าปุ๋ย38ดีนะกูใส่38ตามพี่แม่งไม่เห็นดีเลย0 0 0 6 0ดีใส่ตามพี่มันสะสมไปเรื่อยๆนะสะสม
ไม่แต่ว่าเราดูต้นของเราเนี่ยมันขาดอะไรนะทุกคน
ใช่มันจะสะสมสะสมสะสม
ใส่ที่พืชต้องการนะ เราอย่าไปแบบใส่ตามคนอื่นนะเราดูว่าเอาพืชเราบางแปลงของเรามันตัวหน้าอาจจะมีแล้วเราไม่ต้องใส่เราอาจจะใส่ตัวกลางหรือตัวหลังอะไรเนี่ย
มันก็มีอีกนะมีอีกไอ้พวกอินฟลูเอนเซอร์
โอเคเดี๋ยวไปเจอคลิปต่อไปนะ โอเคปิดคลิปดี
โอเคนะคลิปนี้ก็มานี้แล้วกันนะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เดี๋ยวถ่ายคลิปหน้าหัวร้อนกันเลยทีเดียวเชียวแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม